ถึงเวลาดูแลร่างกาย หมอเจี๊ยบ วินิจฉัยตัวเองพบเป็นโรคที่ไม่คิดว่าจะเจอ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานและมีบทบาทเป็นคุณหมอด้วยสำหรับหมอเจี๊ยบ หรือลลนา ก้องธรนินทเราจะเห็นผลงานในวงการบันเทิงอยู่เรื่อยๆ แม้ว่างานหนักขนาดไหนก็แบ่งเวลาการทำงานได้ดีมากๆ ล่าสุดหลังหายจาก็ให้สัมภาษณ์ไปนาน หมอเจี๊ยบได้เปิดใจถึงเรื่องราวต่างๆ ผ่านสื่อ หลังมาร่วมงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่แบรนด์ยูนิโคลที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์โดยเผยว่าตนนั้นเริ่มปรับชีวิตตั้งแต่ต้นปี เคยมีช่วงที่สุขภาพแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด ทำงานจนร่างกายมันฟ้อง ก็เป็นโรคที่ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องมาเจอ เวลาเราเจอคนไข้เป็นแพนิค วันหนึ่งเรามาเป็นเอง แล้วก็วินิจฉัยตัวเองว่าเป็นแพนิค แต่เราไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้ในจุดนั้น เป็นภาวะที่ทำให้เจี๊ยบไม่กล้าขึ้นเครื่องบินไปสักพัก แต่ว่าการดำน้ำมันทำให้เจี๊ยบเอาชนะความกลัวตรงนั้นได้ มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่เราจะต้องกลับมาดูแลตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่เจี๊ยบพักผ่อนน้อยหรือดูแลตัวเองไม่พอ มันก็จะมีอาการ ตอนนี้ก็ใช้ยาในการช่วย